สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องใบปอทำอะไรอยู่คะ
การบ้านค่ะ
การบ้านวิชาอะไรคะ
วิชาประวัติศาสตร์
เหรอคะ วิชาประวัติศาสตร์ วิชา history ใช่ไหมคะ นี่วิชา history ประวัติศาสตร์นะคะ แล้วการบ้านคุณครูให้ทำอะไรคะ
ครูให้
ให้ทำอะไรไหนคุณแม่อ่านดูสิ ให้แต่งประโยคโดยใช้คำว่าตอนเช้าวันนี้ตอนเย็นมา อย่างละ2ประโยคใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องใบปอจะแต่งประโยคคำว่าตอนเช้าว่ายังไงดี
ตอนเช้าฉันไปโรงเรียน
ตอนเช้าฉันไปโรงเรียน แล้วก็อีกอันนึงตอนเช้าอะไรดี
ตอนเช้าฉันเก็บขยะ
ตอนเช้าฉันเก็บขยะใช่ไหม โอเค งั้นเขียนประโยคตอนเช้าก่อนนะคะ ตอนนี้น้องใบปอก็เลิกโรงเรียนแล้วนะคะ เลิกโรงเรียนมาก็รีบทำการบ้านเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นอย่างอื่น ก่อนที่จะดูโทรศัพท์ ดู YouTube ใช่ไหมคะ ต้องรีบทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้าเราทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็จะสามารถไปเล่นหรือว่าไปดู YouTube ได้สบายเลยใช่ไหม โดยที่เราจะได้ไม่ต้องห่วงว่าการบ้านเรายังไม่เสร็จ เรายังไม่ได้ทำการบ้านเลย ใช่เปล่า น้องๆทางบ้านนะคะ เลิกโรงเรียนมาให้รีบทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นอย่างอื่นนะคะ ได้หรือยังคะ เดี๋ยวไปดูซิเขียนถูกหรือเปล่า
ต่อ
ตอนเช้าฉันมาโรงเรียน เขียนคำว่าเรียน
เรียนเขียนยังไงอะ
รอเอียนอเรียนค่ะ ประโยคแรกเสร็จแล้ว ต่อไปประโยคที่สอง
ตอนเช้าฉันเก็บขยะ
ตอนเช้าฉันเก็บขยะ เขียนสวยๆลูก เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เขียนคำว่าตอนเช้าฉันเก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเขียนคำว่า ตอนเย็นใช่ไหมคะ ตอนเย็นทำอะไรคะ
ทำการบ้าน
ตอนเย็นฉันทำการบ้านนะคะ การบ้านน้องใบปอมี2หน้านะคะ อีกหน้าหนึ่งคุณครูให้ทำอะไรนะ หน้าหนึ่งคุณครูบอกว่าให้วาด ภาพกิจกรรมที่ปฏิบัติในตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าเราทำอะไรและตอนเย็นเราทำอะไรเราก็วาดแล้วก็เขียนบรรยายสั้นๆนะคะ โอเคอะน้องใบปอรีบทำการบ้านให้เสร็จนะคะ โอเคแม่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย